อื้อหือดูจากภาพนี้แล้วนะคะ
อืม
จินตนาการตามได้เลยว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเรากินอาหารที่แบบมันมีกลิ่นเยอะแยะมากมายเข้าไป ถ้าสมมติว่าไม่มีวิธีการดับกลิ่นปากเนี่ย คงจะบอกไม่ถูกเลยนะคะ ว่าแบบว่าเวลาเราไปพูดคุยกับใครเนี่ย มันจะแบบหึ่งขนาดไหน
นั่นน่ะสิ
ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าไทไทยมาร์เก็ตของเราหาทางออกมาให้กับคุณผู้ชมกันแล้วใช่ไหมคะพี่เอ
ไทไทยมาร์เก็ตของเรานั้นวันนี้นะครับมีทางออกสำหรับคนที่มีกลิ่นปากจะกำจัดมันด้วยยังไงครับสมุนไพรครับและส่วนผสมที่สำคัญในการนำมาทำยาสีฟันสมุนไพรนี้มีชื่อว่า
อื ม
Oriental Pearl ครับผม
ขอต้อนรับกันเลยนะคะ พี่อ้อค่ะ คุณสิริการวงศ์วรฉัตรค่ะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ยาสีฟันสมุนไพร Oriental Pearl
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อ้อ
เย
ต้องขอโทษทีพอ้ดีผมติดติดขัดๆนิดหน่อยกันหน่อยพอดีผมอยู่พี่ผมรู้สบายไปสบายไปด้วยกันหมด
<laughs> นะวันนี้ต้องการแบบสบายๆเนา
สบายสบายค
ค่ะ
ะ
รับลมปากเย็นหอม
ใช
หอม่สดชื่นกันทุกคนนะคะ
สบาย ครับผม
ถูกต้องเลยเข้ากับผลิตภัณฑ์ของเรา
นั่นผมได้ให้พี่อ้อรู้สึกสบายครับผมถามืพี่อ้อเลยดีกว่านะครับ
อ ม
ครับผม
ผม ยาสีฟันสมุนไพร Oriental Pearl
อืม
เป็นสินค้าไทย 100% หรือเปล่า
ผลิตโดยคนไทย 100% ค่ะ
นี
นี่ไง
่
นะฮะ
ภูมิปัญญาไทย 100% ค่ะ
โอ้เพราะว่าต้องบอกว่าดูจากแพคเกจจิ้งแล้วนะคะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าแบบออกแนวแบบทันสมัยดูอินเตอร์มากๆเลย
ครับ
แนวคิดในการออกแบบ packaging เนี่ย เนื่องจากว่า ฐานลูกค้าเราขยายขึ้น
อืม
เป็นกลุ่มวัยรุ่น เป็น
ค่ะ
อืม
กลุ่มคนทำงาน
ครับ
จนถึงเด็กอายุ 9 ขวบก็ใช้ของเรานะคะ
โอ้แสดงว่าตอนนี้ก็ทุกเพศทุกวัยได้หมด
ถูกต้องค่ะ ยาสีฟันไม่มีเพศ
อืม
อืมครับ
ไม่มีวัย
ครับ
อา
นะคะ คุณเริ่มมีฟันปุ๊บเนี่ย คุณ
ก็
ใช้ได้เลย
ต้องเรียกหาใช้ยาสีฟันละนะคะ
ครับ ครับครับ
<laughs> จนวันที่ฟันคุณหายไปนั่นแหละ
นั่นแหละค่ะ
โอเคครับชอบมากเลยครับ
<laughs> เออ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าก่อนที่พี่อ้อเขาจะมาทำยาสีฟันในวันนี้นะครับเราได้สอบถามข้อมูลได้ทำการทดลองผลิตภัณฑ์มาแล้วนะครับว่าพนักงานและผู้ทดลองทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใช้ดีลดกลิ่นปากได้จริง
อืม ค่ะ
แล้วรีวิวจากลูกค้ายาสีฟันสมุนไพร Oriental Pearl เป็นอย่างไรบ้างครับ
การตอบรับดีมาก
อ
นี
ไม่คาด่คิดเลยค่ะ
ื ม
เราทดลองจากกลุ่มเล็กๆที่มีปัญหา
นี่ ครับ ครับ
เรื่องกลิ่นปากก่อน
ครับผม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ พี่ใช้เองด้วย
อ
นี่สำคัญตรืงนี้
ม
ก่อนที่จะให้คนอื่นใช้เราใช้เองก่อน
ครับ
เรา
ค่ะ
ใช่
ปรับสูตรให้คงที่เลยให้รู้สึกว่าเราพอใจละ
อ
ครับ
เราเริ่มแจก
า
tester
ค่ะ
ครับ
ให้กับพวกพนักงานที่อยู่ในออฟฟิศของเรา
อื
ฮะ
นะคะเรามีเคสเยอะ
ม
เพราะว่าพนักงานของเราเนี่ย70% มีกลิ่นปาก
อืม อืม ต้องถามว่ากลิ่นปากจริงๆปัญหาหลักๆเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรบ้างคะ
เออ
โอ้หลายสาเหตุมากนะคะ
อา
1 เรื่องของคราบแบคทีเรีย
คราบ
คราบแบคทีเรีย
อืม
แบคทีเรีย
ภาษาชาวบ้านเราก็คือขี้ฟันนั่นแหละค่ะ
ขี้
อ๋อครับ
นะคะ
ฟัน
ครับ
คือการแปรงฟันที่ผิดวิธี
<chuckles> อ
ครับ
นะคะมันก็เกิดทำให้เกิดแบคทีเรียแล้วก็สะสมกันเป็นหินปูนื
า อ
ค่ะ
ม
อืม
ประกอบกับทั้งวันเนี่ยเรารับประทานอาหารกลิ่นต่างๆกลิ่น
ครับ
อืมๆๆ
แรง
ค่ะ
ครับ
คาวบ้างสตออย่างเงี้ย
อา
นะคะโอ้โหยาสีฟันธรรมดาเอาไม่อยู่
อืม
ค่ะ
อืม
แต่เรามีตัวการพลู
อ
อืม
การพืลูนี่เป็นอะไรที่
ม
Amazing มากใน
ค่ะ
ครับ
สมุนไพรไทยนะคะออกฤทธิ์
อา
ช่วยดับกลิ่นปาก
อื
อืม
เอาอยู่เลยค่ะ
ม นี่อะก็ต้องบอกว่าจริงๆรีวิวจากลูกค้าก็คือเยอะแยะมากมายลูกค้าประจำตอนนี้ก็เยอะมากแล้วด้วย
ครับ
เยอะค่ะ
นะคะงั้นต้องถามเลยนะคะว่าจริงๆมีผู้ที่ยอมรับกับยาสีฟันนี้เนี่ยเยอะมากพอสมควรแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้พี่อ้อช่วยบอกถึงข้อดีเพิ่มเติมนะคะสำหรับใครที่อาจจะแบบเป็นแบบคนใหม่
อืม นี่แหละ นั่นไง
ยังไม่เคยสัมผัสกับแบรนด์นี้มาก่อนเลยนะคะว่าของเรามีอะไรที่แบบว่าเป็นไฮไลท์เป็นจุดเด่นมากๆใน
ใช่
โอเค
ผลิตภัณฑ์ของเรา
นี่แหละครับผมรออยู่เลยอันนี้แหละครับ
ใช่ไหมคะอยากทราบนะ
ครับ
สมุนไพรของเราเนี่ยตัวหลักๆเราเนี่ยประกอบไปด้วย พิมเสน
พิมเสน
การบูร
การบูร
เมนทอน
เมนทอน
การพลู
กานพลู
ว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้
และไข่มุก
อืม
ไข่มุก
อืม
เอ๋
ยังไงไข่มุกมันยังไงครับ
ใจปั้มค่ะ
ไข่มุกนี่ได้
ครับ
ไข่มุกเนี่ย
ข่าวว่ามันแพงมากเลยนะ
โอ้โหกิโลนึงเป็นแสนค่ะ
นั่นไง
โอ้
อุ้ย
เราใช้มันเป็นส่วนผสมเพราะว่าไข่มุกเนี่ยตามศาสตร์แล้วเนี่ย
อืม
คือเขาบำบัดเขาช่วยในเรื่องของ ลดการอักเสบ
อ่า
ครับ
ปัญหากลิ่นปากเกิดจากการอักเสบของช่องปาก
พวกเหงือก
เหงือกทั้งหลาย
ร่องฟันใดๆ
อืม
ถ้า
ก็ตาม
ใช้ได้ตัวนี้ได้ผลมาก
อ
ซอกเล็กรูน้อยืเลยไปหมดใช่
ม
ใช้เข้าไปหมดเลยค่ะ
ไหมฮะ ครับผม
ค่ะแล้วทำไมถึงแบบเลือกที่จะลงทุนกับไข่มุกซึ่งจริงๆต้นทุนมันค่อนข้างสูงขนาดนี้
อืม ใช่ครับ
เราต้องการความแตกต่าง
อา
อืมครับ
เราต้องการความแตกต่างในตลาด
อืม
อืม
ยาสีฟันสมุนไพรในตลาดท้องตลาดตัวนี้ ไม่มีใครใส่ไข่มุก
นั่นน่ะสิคะ
แน่นอนครับมันแพง
แล้วก็ใจป้ำไงคะ
ค่ะ
ครับ
<laughs> ใจป้ำค่ะ
แล้วก็อย่างที่พี่ออบอกด้วยว่ามันเริ่มจากการใช้เองอะเราก็ใช้เราต้องใช้ของที่ดีที่สุดแหละกับตัวเอง
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
เราก็เลยอยากเอาสิ่งนั้นให้ทุกคนได้ใช้ด้วย
อา
ใช่ในเมื่อเรามีของดีแล้ว
ครับ
เราก็ต้องแชร์
อืม อา
ครับ
เราต้องแชร์จากการแก้ปัญหาในโรงงานเล็กๆของเราเนี่ย
ค่ะ
ครับ
หลายสิบชีวิตเนี่ยมันก็เริ่มขยายวง
อืม
อืม
เจอพรรคพวกเพื่อนฝูง
ครับ
เราจะเริ่มแจก tester ให้เขาไปลองใช้ดู
อืมๆๆๆ ค่ะ
ครับ
เสียงตอบรับดีมาก
มีเคสไหนที่แบบว่าแบบพี่อ้อประทับใจมากไหมคะที่เขาใช้ของของเราอะ
อืม
มีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
จริงๆวันนี้ติดภารกิจ
อืม
จริงๆ
ไม่งั้นก็จะพามาด้วยแล้ว
เขาจะมาด้วย
โอ
โอ้โหเสียดาย
เขาจะมาด้วย
้ๆๆๆ
นะคะ
เสียดายเสียดายไม่เป็นไรครับ
คือบุคคลท่านนี้เนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเธอไม่เคยเข้าร้านหมอฟันเลย
โอ๊ยเก่งอะ
หือ โอ้
คือสภาพฟันเนี่ยยับเยินมาก
<laughs> โอ้โถเอ๊ยนึกว่าฟันดีจะไม่ต้องเข้า
ขนาดไม่เข้าหมอฟันอ๋อผมนึกว่าอันนี้เหมือนหนอนว่า
คลินิก นึกว่าฟันดีจัด
โชคดีจังเลย
อ๋อเปล่าคือทิ้งเลย
แต่อยู่ได้ไง
เอาอยู่ได้ยังไง
เอออยู่เอายังไงครับ
ฟันผุมากฟัน
อื
ครับ
ผุมากแต่ว่าแล้วเขามีอาการปวดฟัน
ม อ
อู้
พี่แนะนำตัวนี้ค่ะ
าๆๆน้ำมันตัวนี้ก็คือ
ครับ
แนะนำตัวนี้
อ่า
ตัวนี้เป็นตัวแรกของเรา
ค่ะ
โอ้
เป็นตัวสูตรโบราณเลย
อืม
ใช้นิดนึง
เดี๋ยวขออนุญาตถือให้
ค่ะ
อ่ะ
ให้ดูเนื้อยานิดนึงนะคะ
อ่ะให้พี่เอถือ อุ้ย
ค่ะ ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นค่ะ
พวกหนูหนูไม่เคยเห็นนะคะ
อ่ะ นี่โชว์นิดหนึ่ง
ไม่เคยเห็น ค่ะ
ค่ะเป็นแบบนี้
ค่ะ เราใช้นิดนึง ป้ายในตำแหน่งที่เรามีปัญหา
อืม
นะคะ ปวดฟันตรงไหน พานางไปอุดไว้
ค่ะ
ครับ
สักครู่ สักครู่แล้วก็แปรงฟันปกติ
ค่ะ
ใช้อย่างนี้อยู่ประมาณ 15 วัน
ค่ะ
ครับ
อาการปวดฟันหาย
อืม
เฮ้ย
อันนี้คือเขายืนยัน
อ้อ
โอ้
เขายืนยัน
ค่ะ
ก่อนจะมานี่ confirm อีกครั้งว่า คุณหายด้วยยาสีฟันฉันจริงหรือเปล่า
ฮะ
อืม
จริงสิ
ไม่ใช่แค่ปวดไม่ใช่แค่ไปแก้ปวดแต่แก้ให้หายเลยด้วยซ้ำอย่างนั้นครับ
ใช่
อันนี้เราจะจัดว่ามันคือยาสีฟันครีมหรืออะไรคะ
จริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยหนูเกิดทันหรือเปล่าไม่ทราบ
ขอดม
ทันครับ
อุ๊ยหอมมาก
มั่นใจ
หอมค่ะ
หอม
หอมทาแก้มได้เลย
อืมสดชื่นมากเลยให้ดม
พิมเสนการบูนเมน
หอมมาก
โอ้
ทอน
หอมมากดีอ่ะกลิ่นดี
โอ้ชอบชอบผมชอบ
สะระแหน่
มาก
กินพวกนั้นเลย
ค่ะ
อ่ะสรุปว่าเราจัดว่ามันอยู่ในหมวดอะไรคะ
ยาสีฟันโบราณ
ยาสีฟันโบร
เออ
<laughs> เมื่อก่อน
ทันที่บอกว่า
าณ
นี้จะเป็นแบบผง
ทัน
อ่ะแบบผงทานทานหนู
น่านั่นแหละครับทัน
ค่ะ
ทาน
เราก็วิวัฒนาการเขานิดนึง
อืม
จับเขามาใส่ตลับ
ครับ
ให้สะดวกสบายในการใช้
อืม
นะคะ นี่แหละค่ะ ตัวนี้เขาจะเด่นเรื่องนี้
ครับ
เรื่อง
อืม
ผม
งับปวด เพราะตัวนี้การพลูเยอะมาก
อ๋
อืมครับ
ค่ะ
อ หูยเจ๋งเนอะคือแบบว่ามันเป็นแบบของโบราณโบราณที่แบบดูสมุนไพรสมุนไพรดูแบบว่าสมัยคุณแม่มากๆแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบ packaging ให้มันดูทันสมัยได้
ใช่ค่ะตอนนี้มันก็เกิด
อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวชูโรงเลย
ใช่ชูโรงเลย ตัวนี้เป็น
อืมอืม
ตอนแรกเรา ฐานอายุของลูกค้าเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่
อ่าอ่า
นะคะ สืบเนื่องมาจากแบบผง
ค่ะ
คนสมัยใหม่ไม่ค่อยรู้จัก
อ่า
ครับ
มีคนเรียกร้อง
ค่ะ
อืม
ทำไมพี่ไม่ทำแบบครีมอ่ะ
อ่าแบบครีมไปเลย
เออ ใช่
นี่ค่ะ มันก็เลยเกิดเป็นตัวเจ้าตัวนี้
อืม
ไหนครับอ้าว
ขึ้นมา
ออกมามันเป็นเหมือนวิวัฒนาการ
อ๋อ โอ้โอ้โอ้ล้ำลึกครับ
มันเหมือนเป็นวิวัฒนาการ
ค่ะ
ชอบ
ของเขา
อัน
ชอบ
จนสุดท้ายก็ออกมาเป็นแบบนี้
นี้ร่วมสมัยร่วมสมัยเพราะเราเกิดมาเราใช้ยาแต่ฟันเราใช้แต่ยาสีฟันแบบครีมถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับแบบหลอด
ค่ะ
บางคนแบบเอ้ยอย่างนี้ไม่ถูกจริตอ่ะ
ครีมอะฮะ
อ่าอ่า
จัดไปสิคะแบบครีม
ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้อันนี้ก็คือ packaging ปัจจุบัน
ปัจจุบันค่ะ
ที่มีคุณสมบัติเหมือนที่เราเมื่อกี้ไหม
เหมือนค่ะ ครบถ้วน
โอ้ยรสอะ
แต่รูปแบบก็คือเป็นครีมเหมือนยาสีฟันทั่วไป
อื
ใช่
รูปแบบ
สะดวกในการใช้
ม
สะดวก
ตอบโจทย์คนอายุน้อยหน่อย
ครับ
อ่าอ่า
นะคะ
โอ
ค่ะ
แล้วก็
้
รสชาติของเขา ตัวนี้เป็นตัว standard ของเรา
ครับ
standard
นั่นหมายถึง
หมายความว่าคนที่ไม่เคยใช้ยาสีฟันสมุนไพรมาก่อนเลย
อืม
ครับ
อยากจะให้เริ่มทดลองจากตัวนี้
ตัว standard นี้
เพราะว่า อ่อนโยน
อ๋อแสดงว่ามันมีตัว
อ่อนโยน
advance
มันอ่อนโยนนั่นไง
<laughs> มันมี advance ขึ้นมาอีกสำหรับ
มันมี standard มันอ่อนโยนแล้วมันจะ
เออ
นี่ค่ะ
ต้อง
คุณน้องเอ
ไหน ถ้าไม่ standard แล้วมันเป็นแบบไหนจ๊ะ
ผมเหมาะกับแนวไม่ standard แน่นอน
นี่เลยค่ะ รุ่นโกรุ่นโก
Gold
Go ครับผม
ค่ะ
มันดีกว่ายังไงคะหรือว่ามันแตกต่างยังไงคะ
อันนี้ แบบเป็น Formula 2
มันเป็นยังไงเอ่ย
สูตรสองนั่นเอง
เข้มข้นเข้มข้น
เข้มข้น
เข้มข้นกว่าเดิม
อ
เข้มข้นกื
ม
อื
ว่าเดิมสำหรับคนที่จัดเจนเวทีละ
ม อืม
ผมเอง
เดี๋ยว
แล้วยัง
เดี๋ยวนะคำว่าเข้มข้นกว่าเดิมในที่นี้คือเข้มข้นด้วยสมุนไพรหรือว่าเข้มข้นด้วยอะไร
เพราะ
เข้มข้นด้วยสมุนไพรค่ะ
อ๋อ
นี่
เราคูณ2เข้าไปเลย
ครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่เฮฟวี่หน่อยๆชอบใช้อะไรที่รุนแรง
อ่าอ่าอ่า
อืม
แล้วก็อยากเห็นผลเร็ว
อืม อื
ครับ
อันนี้ตอบโจทย์ค่ะ
ม
ครับ
พี่เอชอบเลยนะ
อันนี้ผมเลยจัดเลยอันนี้แน่นอน
เออ ดีมากๆเลย มันก็เลยเหมือนเป็นที่มาของชื่อแบรนด์ด้วยหรือเปล่า Oriental Pearl เหมือน
Pearl ไข่มุก
ถูกต้องค่ะ
เน้น ชูโรงในเรื่องของไข่มุก
Pearl ใช่ค่ะ
เพราะว่าไม่ค่อยเรียกได้ว่าไม่เคยเห็นดีกว่า
ไม่เคยได้ยินใช่
ตามท้องตลาด
ใช่ครั้งแรกเลยครับ
ไหมคะ
ที่ใช้ไข่มุกมาทำเป็นส่วนหนึ่ง ของยาสีฟันเนาะ โอ
ใช่นี่ไง้ส่วนประกอบไข่มุก
เขาจะดีเรื่องสมานแผล
สมานแผลด้วย
ในเพราะว่ากลิ่นปากเนี่ยมันอาจจะเกิดได้จากการที่เหงือกหรือกระพุ้งแก้มหรือว่าลิ้นของคุณเนี่ยมีปัญหามีแผล
อื ม ค่ะ อ่า
พวกนี้ก็จะไปสะสมแบคทีเรีย
ครับ
ค่ะ
อย่างบางคนเนี่ยลูกค้าพี่บางคนเนี่ยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยแปรงลิ้นเลย
อ่านี่โหดร้ายมากจริงๆต้องแปรงนะ
มันถึง
มันถึงมีกลิ่นแบคทีเรียมันยังอยู่ในลิ้นไงเนาะอืม
มีกลิ่นปากใช่ ถูกต้องแล้วตอนนี้พวกยาสีฟันที่เป็นยาสีฟันพื้นฐานทั่วไป
ค่ะ
ไม่ตอบโจทย์
ครับ
อืม
สมุนไพรเนี่ย ถือว่าเอาเข้ามาแก้ปัญหาได้โดยตรงเลยค่ะ
อืมดีไม่ดีก็บอกลา bye bye คุณหมอไปเลย ไม่ต้องเข้าคลินิกก็ได้แล้วต่อไปนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราดูแลกันตั้งแต่เนิ่นๆนะเนาะ
โอ้
ใช่ค่ะ
ผมคุยกับพี่ว่าเป็นจนผมเพลินจริงๆลืมผมไม่ต้องพูดอะไรไปมันเพลินไปหมดเลยอะครับ
แปลว่าพี่พูดเก่ง
อะไรอะไร
ดีดีดี
อันนี้อะไรอีก
แบบซองคืออะไรเอ่ย
ซองคืออะไร
เอาอีกมีประเภทแบบว่าสาวออฟฟิศค่ะ
อ่า
อ่ะสาวออฟฟิศอ่ะ
สาวออฟฟิศหรือคนที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัด
จ้ะ
อ่ะครับ
ทริปแบบ2วัน3วัน
อ่
อ่ะยังไง
ไม่
า
ดี
อยากถือไอ้หลอดนี้ไปใหญ่
กลัว
จ้ะ
โต
หายอีกกลัวพังอีกอ่ะครับ
มากมายมหาศาล
เดี๋ยวโดนเพื่อนแย่งไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
อ่า
หรอก
แบบซองนี้
แบบซองพกพาเหรอ
พกไว้ในลิ้นชัก
อ
แอบแอบคืนไปแปรงฟันตอนกลางวันไม่อาย
ม
ครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็ถือยาสีฟันไปรู้สึกตูมตามเกินไป
ถือโอจริงจังไปผมนี่ประจำ
อ่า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 โอ้ดูจริงจัง
รู้สึกว่าเอ้ยฉันมีปัญหาเรื่องปากหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
ฉันปากเหม็นเหรออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออเออ
อ่าใช่ใช่
อันนี้ค่ะ
เออ
ใช่
แอบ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 
แอบพกไป
อืม
น้ำหนักเบา
ค่ะ
ใช้สะดวกแล้วก็เหมาะกับคนที่ไม่เคยใช้ยาสีฟันมาเลย
นี่
159 บาทยังไม่อยากลงทุน
อืมอันนี้ทดลองก่อนก็ได้
ทดลองก่อนค่ะ59 บาทเท่านั้น
59 บาท
ใช้ได้ประมาณกี่ครั้ง
โอ้กี่
15 วันเกิน
โอเค
15 วันหมายถึงเช้าเย็นแล้วนะ
ๆใช่ค่ะ
โอ้
อุ้ยสบายฮะ
คุ้มสุดเลย
ไปคุ้มคุ้ม
คุ้มมากค่ะ
โอ้ อันไหนๆเราก็มาพูดถึงเรื่องของราคาแล้ว
อ่ายังไงต่อ
อ่ะย้ำใหม่อีกรอบแบบซองเท่าไหร่นะคะ
ครับผม
แบบซอง59 บาทค่ะ
อ่า
59 บาทแบบหลอด
แบบหลอดตัวมาตรฐานของเรา 159
ครับผม
ถ้าสุด Formula 2
Gold Formula 2 นี่ 299 เท่านั้น
299 แบบ Advance เข้าไปอีกแบบโหดๆเลยสมุนไพรแน่นๆ
ใช่ค่ะ โหดๆเลย ค่ะ
แล้วแบบตลับที่เป็นคลาสสิกยังขายอยู่เนาะแบบนี้
นะครับ
99 เท่านั้น
99 บาท
เอาละครับในช่วงเวลาที่เราคนไทยทุกคนต้องช่วยกันในทุกๆมิตินะครับให้ธุรกิจของเราอยู่กันให้ได้ครับยาสีฟันสมุนไพร
ค่ะ
Oriental Pearl ครับซึ่งมีการยืนยันจากผู้ใช้จริงแล้วว่าใช้ดีจริงๆก็น่าจะเป็นทางเลือกและจุดเปลี่ยนได้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ต้องบอกนะคะว่ายาสีฟันสมุนไพร Oriental Pearl เนี่ยก็ผสมจากไข่มุกธรรมชาติ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนที่มีปัญหาเรื่องของกลิ่นปากนะคะ
และขอย้ำอีกทีนะครับว่า ยาสีฟันสมุนไพร Oriental Pearl ครับผมทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับที่สำคัญเลยครับลดกลิ่นปากได้ยาวนานนะครับลดคราบบุหรี่ชากาแฟลดอาการปวดฟันเสียวฟันป้องกันฟันผุได้อย่างต่อเนื่องและส่วนผสมต่างๆนี่ดีสุดๆเลยนะครับผม
เออ อืม สุดยอดเลย เพราะฉะนั้นถ้าสนใจติดต่อไปได้ที่ไหนคะ
ครับ
โอเคค่ะ
พี่อ้อคะ
มี 3 ช่องทางนะคะ ทาง Facebook Fanpage ของเรา
ค่ะ
ครับ
ยาสีฟันสมุนไพร OP Oriental Pearl
ครับ
นะคะ อีกอันนึงติดต่อโดยตรงกับตัวสิริการเองเลยนะคะ ที่เบอร์ 098 956 3235 แล้วก็ยังมี ID Line
ID Line
อืม
ID Line
ครับ
op.2018 ค่ะ
อืม
OP.2018
0 1 8
2018
อันนี้มีวางขายตามท้องตลาดหรือยังคะ
มีบางคนหิ้วไปขายถึงต่างประเทศก็มี
โอ้โกอินเตอร์นะจ๊ะ
นี่
ค่ะเขาใช้ดีบอกต่อค่ะ
นะครับ
แล้วอนาคตคิดว่าจะมีการวางแผนการเติบโตของธุรกิจของเรายังไงบ้างคะ
ครับผม
พี่เต็มเหยียดเลยนะคะ เพราะว่าเทรนด์ของโลกเลยก็ว่าได้ตอนนี้ทุกคนมุ่งเน้นมาที่สมุนไพร
ครับ
ค่ะ
ครับใช่
เพราะว่าเขาอ่อนโยน
ครับใช่
ไม่ทำลาย
จริง
สุขภาพปากและฟัน
และสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเพราะฉะนั้นก็ลุยกันเต็มที่เลยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะ
ค่ะ
ให้พี่อ้อฝากแบรนด์นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าวันนี้มีโอกาสนะคะที่สถานีไทยๆนะคะ เชิญมาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะก็อยากจะให้พี่น้องคนไทยเนี่ยแหละค่ะเปิดใจหันกลับมาใช้สมุนไพร
ครับ
ค่ะ
นะคะ ในเรื่องของเคมีเนี่ยเราใช้กันมามากพอแล้ว
ใช่
ครับ
นะคะ อยากจะให้หวนกลับมานึกถึงภูมิปัญญาไทยของไทยแล้วที่สำคัญผลิตโดยคนไทยค่ะ
นี่อุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
อืม
กับยาสีฟันสมุนไพร
ไทย 100% ครับผม
Oriental Pearl ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณอ้อค่ะ คุณสิริการวงศ์วรชัดเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดี
พี่อ้อค่
มากครับพี่ออครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ครับ
อ้าว
อ้าวทำไมฮะ
ลืมเสียไม่ได้
ครับผม
พี่เตรียมมาสำหรับพิธีกรสองท่าน
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับผมกำลังเล็งอยู่ว่าเดี๋ยวผมจะขอสักหลอดพอเบรกปุ๊บผมจะไปแปลงเลย
โอ้โห อันนี้หลายหลอดเลยค่ะ ใช้ไป1 ปี
ขอบคุณค่ะโอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบ้คุณครับ
ยตายแล้วน่ารักมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ต่อไปนี้นะคะ
ครับผม
ก็จะแบบ ยิ้มสดใส <sighs> ได้เต็มตื่น
แล้วชุดใส่มานี่เหมือนว่ารู้ว่าได้รับ ถุงเข้ากันเป๊ะเลยนะฮะ
เออเข้ากันมากเลยอ่ะ
<coughs>
ขอบคุณพี่อ้อมากๆเลยนะคะ สัญญาว่าจะขยันแปรงฟันค่ะ เดี๋ยวจะเบิ้ลจาก2มื้อเป็นสัก3มื้อ
โอเค
เห่อเหอะ
เหมือนไม่แปลงมาก่อนนะครับผม
<laughs> เนอะค่ะอ่ะ ส่วนสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะผู้ประกอบการท่านใดที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะคะ อยากจะแบบว่าเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายสินค้าของคุณ โปรโมทสินค้าของคุณ ก็สามารถทำได้เลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาค่ะ กับพื้นที่สำหรับสินค้าของคนไทย นี่เลยนะคะ หน้าจอของเราโทรศัพท์มาได้ 0813514559 หรือว่าที่ Line ID ค่ะ @thaithaimarket หรือว่าที่ Facebook ไทยไทยมาร์เก็ตภาษาไทยไทยไทยมาร์เก็ตภาษาอังกฤษ หรือจะเป็น www.thaithaimarket.com ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ